เป็นเจ้าแรกๆไหมที่แบบว่าตีปอกพวก
จะเอาแบบ
เค อาร์
<laughs> อย่าไปลื้อฟื้นผมอะ อุตริกับเพื่อนแหละเจ้าแรกๆเลย
ครับ
เค อาร์ ใส่ลูกแกมมาผมอยู่มหาชัยมาเป็นสิบปี
ครับ ครับ
ร้านอะไรยังไม่รู้อะลูกแกมมาเป็นยังไงเลยเพราะผมเป็นช่างกลึงผมจะรู้อะว่าถอดเอาสลักเท่ากันหัวยาวหัวยาวกว่าอะไรยาวกว่าทำยังไง
ครับ อ๋อ ครับ
ก็กลึงออกให้มันเท่ากันสลักเท่า
นี่ นี่เป็นเป็นข้อได้เปรียบของช่างกึ่ง
วีอาร์ อ่าใช่เสื้อปอกถ้าเรารันให้ดีเขาบอกว่าโอ้ยเสื้อปอกเสื้อโอ้ยมันทน ไอ้พวกเนี้ยที่จอดอยู่เนี่ยก็เสื้อปอกหมดแหละ
ใช่คาวานี่ก็เออใช่ยามาฮ่านี่ก็เสื้อปอกนะ
อ่าเสื้อปอกหมดแหละ นั่นก็อยู่ที่เราไล่อะเราไล่เรารันเราจูนแล้วก็อยู่ที่คนฝานด้วยคุณมาถูกทางแล้วนี่ผมไม่กลัวผมไม่กลัวครับกลัวครับ
ใช่ อืม นี่ ครับ ปอกพวก เค อาร์
<laughs> อย่าไปลื้อฟื้นโด อย่าไปลื้อฟื้นมันโด
อ๋อหรือพื้น
ไหนๆมาแล้วอ่ะ ก็อยากจะให้รู้ก็ได้
ครับ
ผมบอกเลย ผมอะ อุตริกับเพื่อนแหละเจ้าแรกๆเลยอยากจะรู้ไหม
ครับ ครับ
เค อาร์ ใส่ลูกแกมมา
อืม
สมัยนั้นอะลูกแกมมาลูกเท่าไหร่ลูกละสี่ร้อยกว่าบาท
ครับ
ผมอยู่มหาชัยมาเป็นสิบปี
ครับ
ร้านอะไรยังไม่รู้อะลูกแกมมาเป็นยังไงเลย
อ๋อเหรอ
ไม่รู้
อ๋อ
ผมบอกได้เลย ทั่วไปเนี่ยไม่รู้จักลูกแกมมาว่าจะใส่ยังไงผมเนี่ยเป็นเจ้าแรกๆเพราะผมอยู่แสงเจริญพาณิชย์มา เพราะว่าเมืองการเนี่ยเขาจะ มีพวกรถรถลูกแกมมุ่งแกมมาเพราะผมเป็นช่างกลึงผมจะรู้อะว่าถอดเอาสลักเท่ากันหัวยาวหัวยาวกว่าอะไรยาวกว่าทำยังไง
ครับ อ๋อ ครับ
ก็กลึงออกให้มันเท่ากันสลักเท่า
นี่เป็นเป็นข้อได้เปรียบของช่างกึ่ง
วีอาร์ อ่าใช่ ถ้าคนถ้าคนคนคิดนะ
เข้าใจแล้ว ครับ
ถ้าคนคิดเป็นอ่ะมันก็โอเค
ครับ
แต่เดี๋ยวนี้ ฉลาดกันหมดแล้ว
อืม
ฉลาดกันหมดแล้ว
แต่ในสมัยนั้นไง
โอ้โหถ้าสมัยนั้นแหละ
แล้วแล้วทำแล้วทำแล้วแรงกว่าเพื่อนได้ปะ
ผมว่าไอ้ที่โดนโดนผมไปนะเป็นสิบสิบเจ้านะยี่สิบเจ้าเลยนะ
แล้วป่าก็เงียบ
ก็ ผมก็เงียบผมอะ
เพราะว่าเสื้อข้างนอกข้างนอกมันคือเสื้อคาวา
คาวา
ใช่ไหม
คาวา
แต่ข้างในมันไม่ใช่
ไม่ใช่
บางคนเขานึกว่าเป็นเสื้อเดิม
เสื้อเดิมก็เสื้อเดิม
ลูกเดิม
ลูกเดิม
อืม
คาวาใครจะไปบ้าตีปุ้งตีปอกส่งเด็ด
ใช่ไหม
ก็คือรถใช้งานรถแข่งใครจะไปตี
ส่วนใหญ่นะ
อ่า
สมัยแต่สมัยนั้นป่าตีไง
ผมตีมาจำได้ว่าถ้าลูกแกมมาเนี่ยผมใส่มาตั้งแต่ ก่อนแข่ง เอ็ม ซี อ่ะ
กี่ปีแล้วครับ
สนามสุดท้ายอ่ะโอ้ต้องมีสิบ สิบยี่สิบปีแล้วมั้งยี่สิบกว่าปีแล้ว
อื มซึ่งเมื่อก่อนไม่มีใครเขาทำ
มีใครก็ทำหรอก
เหรอ
มีผมอุตริคนเดียวแหละ
ลูกใหญ่เลยนะฮะ
ลูกใหญ่
<laughs> โอ้โห ก็ก็กินอ่ะได้เปรียบกว่า
คิดดูอ่ะ สเตอร์สเตอร์หน้าสิบห้าหลังยี่สิบเก้าอ่ะ
ครับ
ไม่โดนผมห้าสิบเมตรอ่ะ
อืม
ไม่โดนเหรอ
ครับ
ด้วยลีดลีดผมก็ใหญ่
ครับ
เขาเขาใช้ลีด เค อาร์ คาร์บอนคาร์บอนใบเนี่ยคาร์บอนน่ะเหรอ
ครับ
ผมใช้ เค เอ็กซ์ สองร้อยห้าสิบอ่ะ
โอ้โห
เพื่อนผมอ่ะจ็อกอ่ะ
ครับจ็อกสัมพานใช่ไหมนั่น
จ็อกสัมพานอ่ะถามเลยอันนี้คู่สีกับผมเลย
ครับ
นี่เลย นี่ก็ตัวป่วน
ครับ
มาเนี่ยเอ้ยมึงใส่เนี่ยเฮ้ยมึงใบไม่ใช่เออมึงใส่ก็แล้วกันไอ้แกมึงใส่เลยอ่ะใส่โอ้โหคนละเรื่อง
ดีกว่าเดิม
โอ้ยเมื่อก่อนเนี่ย
เมื่อเมื่อก่อนถ้าพูดตรงๆนะป๋า ถ้าบางคนเขาจะนึกภาพไงว่า เค อาร์ ลูกห้าเก้าสมัยเนี้ยมันแรงก็จริงแต่เมื่อก่อนมันไม่ได้แรงขนาดนั้นใช่ไหม
ใช่ ไม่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 แรงขนาดนั้น
มันไม่ได้แรงขนาดนั้นครับทุกๆคนเพราะว่าไอการพัฒนามันยังไม่ต่อยอดมาถึงทุกวันนี้
จะจริงๆแล้วนะ มันมีเราก็มองข้ามไอ้ตรงไฟไป
ครับ
มีคนเดียว เป็นลูกน้องผมเนี่ย
ครับ
ชื่อชาตรี อยู่ทางพระประแดงดูดูพูดว่าจะดี
ครับ
ไปแข่งรถกับผมเนี่ยชาตรีคนเนี้ยจะต้องไปกับผมเขาอาศัยกองแดดมาผมก็บอกว่าเขาบอกป๋าเนี่ยผมใส่กองแดดมาเราก็เออมันเร่งรถอ่ะมันเร่งมันก็เออมันก็ดีรถมันโคตรวิ่งเลย
ครับ ครับ
เราแต่เราก็ยังไม่เชื่อว่ามันไปใส่กองแดด
ครับ
เอาก็มันสิมันใส่กองแดดมาก่อนเพื่อนเลยนะ
อ่ะ
ไม่มีใครใส่เลยผมก็ไม่ใส่
เมื่อก่อนเมื่อก่อนก็ยุคแรกๆใช่ไหม
เออมันใส่กล่องแดดเนี่ยมันใส่มาแล้วมันก็ตัดตัดเป็นลูกแม่เหล็กมันบอกโอ้โหดีมากเลยป๋าแล้วเออก็ดีก็ดีมึงก็แล้วกันอะไร
<laughs> ผมพูดตรงๆนะป๋าช่างรุ่นใหม่ครับต้องถ้าไม่มีช่างรุ่นเก่าที่เขาเคยทำเคยลองผิดลองถูกไว้ผมว่า
อืม เออ ใช่
ถ้าพูดตรงๆคือเดินทางมายากเหมือนกัน
ใช่
ช่างสมัยก่อนเดินทางยากนะกว่าจะเจอจุดตรงนี้เป็นจุดที่เขาเรียกว่า
ใช่ใช่
อืมเขาเรียกว่าสูตรเขาเรียกว่าพระคัมภีร์ได้ไหมแบบว่าเป็นเป็นสูตรในพระคัมภีร์ที่แบบว่า
เออ ให้มันคลายแมทได้อ่ะโอ้โห
ใช่ คือสมัยนี้คาวาใส่กล่องไฟอะไร
นะแดดหมด
ก็ต้องแดดใช่ไหม
แดด
คือนั่นแหละป๋าอย่างที่ผมบอกว่าเป็น ช่างผมพูดตรงๆว่าช่างรุ่นใหม่เขาเคารพแล้วก็นับถือช่างรุ่นเก่า
อ่าใช่
ว่าเขากว่าจะงมมา
แต่ผมก็ไอ้กงข้อนี้ผมก็ฝากเด็กๆข้างนอกๆนะที่ยังไม่รู้ที่อยากจะเรียนรู้คำว่ากล่องแดดไม่ได้หมายความว่ากล่องแดดเดิมๆนะ
ครับ ครับ ครับ
มันเป็นกล่องแดดแต่ง
ครับ
ที่มันจะเร่งได้ขนาดนั้นแต่ถ้าใช้กล่องแดดเดิมๆเขาก็อาจจะเพิ่ม ไอ ซี หรือว่าอาจจะเพิ่มค่าอะไรเข้าไปมันถึงจะเร่งได้ขนาดนั้น
ครับ ครับ
อ่าเด็กๆไม่ใช่ว่าเออไปหาไปขโมยกล่องแดดมาใส่แล้วมันจะวิ่งไม่มันไม่ไม่ใช่นะ
โอเคครับป๋า
ไม่ใช่ มันสู้กล่องแต่งที่เขา modify มาแล้วไม่ได้
ครับ
กล่องแดดกล่อง แอล เอส ปลั๊ก แอล เอส ปลั๊ก อาร์ อี เจ็ด อะไรเนี่ยมันจะ อ่าสลับกันแค่นั้นเอง
ครับ ครับ
แค่นั้นเองเด็กๆก็อ่าให้เรียนรู้นิดนึง
อื
ไม่ใช่ว่าอุ้ยกล่องคนโน้นดีคนนี้ดีมันอยู่ที่เราตั้งค่าของมัน
ม ครับ
ว่าค่าของมันอะขนาดไหน เราต้องการใช้ตรงไหนศูนย์ใต้บนอยู่ตรงไหนศูนย์ใต้ล่างอยู่ตรงไหน
ครับ
อ่าเราจะเอาไฟแก่คีมิน แล้วเราฉายไฟลงไปแล้วอ่าติดเครื่อง
อืม
แล้วไฟอ่ะ จะอยู่ตรงไหน
ครับ
ตรงตรงหน้าตรงตรง F หรือหน้า F
ครับ
อ่า ศูนย์จุดเก้า ไฟโหลดมาที่ ศูนย์จุดเก้า มันก็จะโอเคไหมมันก็โอเคแล้วเรื่องไฟมันก็เป็นที่ละเอียดอ่อนบางทีผมก็แค่ฟังเสียงผมก็ถ้าเป็นรถแข่งจริงๆหรืออะไรจริงๆผมจึงจะไป
เนาะ ครับ
ใช้ตรงนั้น
ครับ
แล้วก็ส่องดูแค่นั้นแหละ
แล้วตัดภาพไปที่แบบว่าเอ่อ เค อาร์ แล้วก็นั่นแหละ ใช้ตีปอกตีอะไรมีความทนทานได้ป่ะ
ทนทานมันก็อยู่ที่เหล็กอะ
เนาะ
อยู่ที่เหล็กแล้วอยู่ที่คนเทคนิคการที่จะอัดเข้าไปด้วย
อ๋อนี่คือหัวใจหลักของเสื้อปอก
อัดเข้าไป อืมอืมใช่
บางคนมองว่า บางคนเขาไม่มีงบที่จะเบิกเสื้อหกเจ็ดพันไงป่ะ
มันแต่แต่ถ้าด้วย
เขาก็แบบ
ด้วยน้ำ ผมก็ต้องไปท้าความเรื่องน้ำมันอีกแหละบางทีตีปอกเนี่ย ไปใช้พวกน้ำมันแก๊สโซฮอล์แก๊สโซฮอล์มันจะแห้ง
ครับ
มันจะแห้งมันไม่เหมือนเบนซิน
ครับ
เบนซินเนี่ยมันก็ยังช่วยได้มันจะไม่แห้ง
อย่างน้อยก็ต้องเบนซินนั่นแหละขั้นต่ำ
อ่าใช่ใช่
ถ้าดีหน่อยก็ออกเทนอืมประมาณนี้
อ่า ถ้าออกเทนมันก็
แพงอยู่
จะมีสารมีค่ากันน็อกมีอะไรตัวในตัว
ครับ
คือไอ้น้ำมันออกเทนเนี่ยมันไม่ได้เผาไหม้หมดนะ
ครับ
มันยังมีสารอยู่
อืม
ถ้าแก๊สโซฮอล์เนี่ยมันจะแห้งเลยเหมือนก็ไอ้พวกไดโตกับไอ้พวก คิว สิบหก อ่ะมันจะแห้งแต่ถ้าเอามันอยู่ จะดีมาก
มันจะแรง
เออจะแรงเพราะมันฟึบมันหมดมันมันระเบิดเลยอัดปุ๊บระเบิด
ครับ ครับ
แห้งหมดแห้งหมดแต่มันจะทนลูกสูบมันจะทนไม่ได้
ครับ
มันจะทนไม่ได้
เข้าใจเลย
ต้องต้องเข้าใจเสื้อปอกถ้าเรารันให้ดีเขาบอกโอ้ยเสื้อปอกเสื้อโอ้ยมันทนไอ้พวกเนี้ยที่จอดอยู่เนี่ยก็เสื้อปอกหมดแหละ
ใช่คาวานี่ก็เออใช่ยามาฮ่านี่ก็เสื้อปอกนะ
อ่าเสื้อปอกหมดแหละ นั่นก็อยู่ที่เราไล่อะเราไล่เรารันเราจูนแล้วก็อยู่ที่คนฝานด้วย
ใช่ อืม ครับ
แต่ว่าทั้งเนื้อทั้งอะไรทั้งเนื้อทั้งน้ำมันอยู่ที่การเทคนิคการที่เราอะจะอัดเข้าไป
ครับ
จะอัดเข้าไปแต่ผมไม่ขอพูดตรงนี้แล้วกัน
อื ม ครับ
ก็เอาเป็นความลับนิดนึงว่าเราจะอัดแบบไหน
ใช่ ถ้าถ้าอยากถ้าอยากถ้าอยากได้ของดีก็ฝากส่งมาอัดได้
อืมใช่ใช่
ส่งมาอัดได้นะครับที่ป๋าดิษฐ์มหาชัยนะครับ
อืม อ่า
สำหรับวันนี้ก็ไม่น่ามีอะไรแล้วหวังว่าน่าจะแบบหลายๆคนเนี่ยน่าจะอยากรู้แล้วก็ได้รู้แล้ว
ครับ
ว่าป๋าเนี่ยเขาก็เป็นผู้ริเริ่มหลายๆอย่างชอบดัดแปลง
อ่า
ชอบป๋าบอกว่าพี่เลนอย่างเงี้ยเหรอ
ก็ โดยมากจะพี่เลน
<laughs> โอ้ใช้คำนี้เลย
เอ่อสมัยก่อนอ่ะ เค อาร์ ผมใช้โชคหน้าลีโอเมื่อยี่สามสิบปีแล้วโอ้โหหาผมบ้าโอ้โหไปใช้โชคหน้าอย่างงี้อย่างงี้
เออ
อ่าผมบ้า แมงตามกันหมดอ่ะพอตามหมดผมกลับมา มาใส่โช้คหน้ารีโอใส่พวกนี้
ครับ
ตอนหลังผมไม่เอาโช้คหน้ารีโอผมใช้โช้คหน้าโนวาดีกว่า
ครับ
อ่ะก็
โนวาด้วย
ก็เอ่อโนวากัน
อ
ก็โนวามันก็ดีมันก็เบาแต่อยู่ที่การที่เราไปเซตน้ำมัน
ืม ครับ
โช้คหน้าเล็กอ่ะมันก็เบาไหมมันก็เบามันก็เออเดี๋ยวนี้เนี่ยเห็นไหมพวกเนี้ยเป็นโช้คหน้าเล็กหมด
ครับ
แต่อยู่ที่การที่เราเซตน้ำมัน
แต่ลีโอก็ก็ใช้ดีใช่ไหมป่ะ
ก็รีโอที่มันดีเพราะว่าลูกสูบมันใหญ่
ครับ
ลูกสูบมันใหญ่
น้ำหนักต่างกันมากไหมฮะระหว่างโนวากับลีโอ
มากนะ มากพูดถึงว่ามาก
ก็จะเบาขึ้น
เบาขึ้น
อืม
เบากว่าหลายโลอ่ะ
แต่ข้อเสียก็หน้าเบา
อ่าหน้าเบาแต่เดี๋ยวนี้อยู่ที่กัน ช่วงมันซับ
ครับ
ช่วงซับตรงนั้นเนี่ยเนี่ยพวกเนี้ยเราก็ไม่เห็นเป็นไรเลย
ครับก็ใช้ได้
อ่าก็ใช้ได้อยู่ที่การแล้วเราจะเซตน้ำมัน ที่รีโอที่มันดีเพราะอะไรเพราะ ลูกสูบข้างใน
ครับ
ลูกสูบข้างในอ่ะมันมีตัวขาวๆคล้ายๆวาล์วอ่ะพวกเนี้ย ของเขาอ่ะแต่อย่าลืมนะโนวาเนี่ยใช้กันมา สิบยี่สิบ ปีนะไม่เคยเปลี่ยนในตรงนั้นแต่ถ้ารถนั้นๆหน่อยแต่ถ้ายังโนวารถเบสิกเนี่ยถ้าลื้อมาต้องดูว่า
อ๋อ ครับ
ไอตัว เวลานตัวนั้นอ่ะ มันต้องอาจจะต้องกึ่งใหม่
ครับ
กึ่งใหม่ให้มันพอดีพอดีไม่ใช่มันหลวมหลวมอะน้ำมันมันก็ขึ้นเร็วลงเร็ว
อ๋อ
มันก็มันก็มันก็มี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 ส่วน
ครับป่ะ
มีส่วน
ประมาณนี้เนาะ
ประมาณนั้นแหละ
โอเค หลายๆคนน่าจะชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ป๋าแล้วก็ผมด้วยนะครับหวังว่าคนน่าจะชอบแล้วก็ได้ความรู้แล้วก็ได้ฟังตำนานเก่าๆของป๋าดิษฐ์มหาชัยซึ่งไม่เคยถ่ายแบบนี้มาก่อนถ่ายแต่รีวิวรถ
เออ
แต่เราก็มาถ่ายให้ทุกคนได้ดูแล้วก็
ก็อัดอั้นตันใจก็เลย
นั่นแหละ เนาะพูดสักหน่อย
<laughs> ระบายให้ฟังว่าเออมันเป็นอย่างนี้แต่ทุกคนก็ต้องมีความพยายามหมั่นเพียร
อื ม ครับ
ไม่ใช่อยากอยากจะดูเขาอย่างเดียว
ครับ
โดยที่เราอ่ะไม่ได้ทำทุกอย่างเราต้องลงมือ
ครับ
แล้วต้องทำด้วยตัวเอง
ครับ
อย่าโลภ ข้อสำคัญผมบอกเลย
ครับ
ดูเฟซเราดูอะไรดูนั่นได้อย่าโลภ
ครับ
เราอย่านึกว่าโอ้ย ทำไปเถอะ
ครับ
บางครั้ง รถเดิมๆอาจจะกินรถแต่งก็ได้ใครจะไปรู้มันอยู่ที่การเนี่ยเราจะหมกได้แบบไหน
นั่น ใช่ ใช่ เดี๋ยวรอดูโปรเจกต์ เอ ดี อาร์ ของป๋าคอยดูคอยดูมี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 
อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวมันมีหลายโปรเจกต์เดี๋ยวก่อน
ยังหมกไว้อยู่
เออ ยังหมกกันอยู่ยังนั่นอยู่แต่เราก็อยากจะให้ความรู้อ่ะทุกๆคน
อ่า ครับ
ที่มาเข้ามาดูนะ
ครับ
ที่ยังใน YouTube ของ Basic หรือของเราเนี่ยเราก็อยากให้ความรู้แต่แล้วเราบางทีที่เราอาจจะ
ครับ ครับ
ตอบไม่ถูกใจหรือว่าอะไรบางคนอ่ะอยากจะถาม ผมถามเลยไม่ใช่ว่าเออผมจะเอารถไป ผมจะเอารถไปทำไม่ต้องพูดไม่ไม่ต้องหลอกผมไม่ต้องกลัว
อืม ครับ
ผมตอบหมด
ผมไม่กลัว
เออผมไม่กลัวอยู่แล้วแต่ว่าไม่ใช่ผมจะเอารถไปทำอย่างงู้นอย่างนี้แล้วก็ให้ผมนั่งรอข้าวก็ไม่ได้กิน
อ๋อ
ทุกทุกคนเข้าใจไหมครับถ้าดูคลิปนี้
ครับ
เออทุกคนเนี่ยน่าจะเข้าใจว่า เนี่ยผมอยู่นมลีผมจะเอารถมาทำ
อื
หลายเจ้าครับนมลีแต่ไม่ไม่มาผมว่าจะไปไหนก็ไปไม่ได้หิวข้าวก็หิวก็ว่าจะมาจะมาโทรไปก็ไม่รับสายแสดงว่าเขาต้องขับรถมาหรืออะไรผลสุดท้ายไม่มาโอ้โหผมแล้ว
ม อ๋อ อ๋อครับ ครับ เสียใจเลย
เออมันมันเราด้วยเราจะไปธุระเราก็ไม่กล้าไป
ครับ
เลยไม่ไปเสียทั้งธุระไปเสียทั้งใจด้วยว่าเออเราก็เราให้ใจขนาดนี้
อื ม ตามนั้นนะฮะ
นะอ่าโอเค
ฝากป่าด้วย
ขอบคุณมากเลยทุกๆท่านนะที่กดไลค์กดแชร์ให้เบสิกเรื่องอะไรเงี้ยนะเออโอเคครับผมครับคุณมาถูกทางแล้วนี่
ครับ ครับผม ไว้เจอสวัสดี นี่